สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาชมกล้าผัก อันนี้ผักอะไรนะนี่ กรีนโอ๊คพลัส กรีนโอ๊คนี่จะพุ่มใหญ่ใบหยักๆ อันนี้ก็จะเป็นอะไร อันนี้พี่ทิพย์สลัดคอสนี่พี่ทิพย์เป็นคนกล้าถาดนี้เขาเขียนไว้ อันนี้อะไรนี่ บัตเติลเฮด อันนี้ก็บัตเติลเฮด อันนี้ก็บัตเติลเฮด นี่ค่ะ ลงไปวันที่ 10 วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่จะถึงเราก็ให้ปุ๋ยได้ อันนี้ผักกาดขาวน้อย อันนี้ต้นหอมญี่ปุ่นนี่ลองดู ลองนี่มีงอกอยู่ เดี๋ยวนะ นับต้นได้ หนึ่ง สอง สาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ประมาณ 11 ต้นนะทุกคน นี่ เขาจะไม่งอกออกมาเลยนี่ 11 12 เขาจะไม่งอกออกมาเลย มันเป็นฤดูนี้เนาะ อันนี้ของอะไรนี่ อันนี้ไม่เห็น นี่ก็ไม่เห็นงอกออกมา อันนี้ผักกาดกวางตุ้ง กวางตุ้งต้นใหญ่ ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นหอม เราทดสอบดู ทดสอบเอาไอ้หัวหอมลงในฟองน้ำ รากออกดีจังเลย เดี๋ยวจะเอาไปลง นี่ค่ะ เขามีรากอยู่ ส่วนอันนี้ทดสอบแบบที่เราไอ้นั่นก่อน นี่ค่ะ โอ้ ว้าว ได้เยอะเลย นี่ เอาไปลงดินก็ได้ เอาลงน้ำก็ได้ค่ะนี่ โอ้โห เยอะเลย เราจัดการเอาใส่ มันออกรากแล้วทุกคน เอาใส่ฟองน้ำแบบนี้ ฟองน้ำที่จะมีรูอยู่ตรงกลาง แล้วก็เสียบ เสียบตรงที่มีรากเขาลงไปเลย เราจะไปปลูกดูว่าต้นหอม ให้ดูจะเป็นยังไง รอติดตามชมนะทุกคน นี่ เราจะเอาไปลงในกล่องโฟม นี่ค่ะ เดี๋ยวรอติดตามดูนะทุกคนนะ ว่าจะได้ผลไหมเนาะ ทดสอบดู อันนี้ไปแล้ว ทำงานก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ